ไม่รอแล้ว ปลูกเป็นคู่แข่งซะเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาชมทุเรียนน้องใหม่นะครับ ชมทุเรียนน้องใหม่ น้องใหม่ไต่ดาวครับ หมอนทองกิ่งพัน200 บาทจากอำเภอแกลงนะครับ ปลูกมาเป็นคู่แข่ง ต้นที่มีปัญหาครับ ต้นเคยงาม แล้วก็มาป๊อตนะครับ มาป๊อตในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ นะฮะเริ่มแรกเลยก็งามดีฮะหลังจากนั้นก็ป๊อตยอดเป็นด้ามไม้กวาด ลาชมพูเล่น แล้วก็มีมดมาทำรังบริเวณนี้ครับ มดมาทำรังนะครับมดง่ามเราก็พอกดินขึ้นมา หนาประมาณฝ่ามือได้ครับ ก็เอาออกนะครับ ก็เอาดินออก ก็เริ่มจะดูดีขึ้นครับ เริ่มดูดีขึ้น เริ่มมีใบให้เห็นนะครับ แต่ใบเก่าร่วงหมด ไม่ทันใจครับ ซื้อมาปลูกใหม่ซะเลยนะครับ เป็นทุเรียนต้นคู่ไป รอดก็ดีไม่รอดก็แล้วไปนะครับ รอดก็ดีไม่รอดก็แล้วไป ในเมื่อมันมีหมอนทองเป็นคู่แข่งแล้ว ผมก็เลย เอาเสียบข้างทุเรียนเลยครับนะครับ เอาพันธุ์ใหม่มานะครับ เป็นพันธุ์ทองลาบูครับ ทองลาบูก็ลักษณะคล้ายกันครับ เนื่องจากว่าหน้าดินหนา ดินไหลลงมา ถมหน้าดินนะครับ รากขึ้นหากินไม่ได้นะครับ ก็เอาดินออกเหมือนกันครับ ทองลาบู ก็ดูดีขึ้นครับ แตกยอดมาดูดีขึ้นก็เลยเอายอดนะครับ กิ่งทองลาบูมาเสียบข้างซะเลยนะครับ ถ้าติดดีเนี่ยก็จะเอานี้ออกนะครับ เอาหมอนทองตัวนี้ เปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ทองลาบูครับ เพราะว่ามีหมอนทองต้นใหม่แล้วนะครับ ไม่ง้อนะเจอจะรอดก็รอดนะครับ ช่วยเหลือช้าไปนะครับ ไม่เหมือนต้นที่ทำคลิปเมื่อ2 วันนี้ครับ อันนั้นเอาดินออกนะครับทำรังเหมือนกันมดทำรังเหมือนกันครับ เอาดินออกกลับมางามแล้วครับ แต่ต้นนี้ยังนิ่งอยู่นะครับ ยังนิ่งอยู่ ก็เลยเปลี่ยนสายพันธุ์ซะเลยนะครับ ถ้าเขารอดนะครับ ถ้าต้นเขาแข็งแรงรอดก็เปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่นะครับ เป็นทองระบูนะครับ ทองระบูซื้อมาต้นนิดเดียว400 บาทนะครับ ไม่ดีก็เปลี่ยนซะเลยเป็นคู่แข่งเลยนะครับ อันนี้กิ่งพันธุ์200 บาทนะครับซื้อไปธุระที่อำเภอแกลงจันทร์ระยองนะครับ ก็แวะซื้อ พอซื้อมา รอบก่อนๆเนี่ยนะครับ ซื้อ กระดุม เม็ดนายปาง ชะนี เขาติดเดินยอดดีนะครับ สวยงามครับ อันนี้ซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้วครับอยู่ในถุงเป็นอาทิตย์แล้วนะครับเพิ่งเอาลงวันนี้ นะ อยู่ในถุงจน เริ่มมียอดแล้วครับ สวยงามครับทรงดีนะครับโคนใหญ่ นะครับลำต้นใหญ่ ต้นนี้ก็หวังว่าจะรอดนะครับ แล้วก็หวังว่า กิ่งพันธุ์ที่เสียบข้างจะติดนะครับ ก็จะเป็นทองลาบูนะครับ ทองลาบู โอเคครับคลิปนี้ แนะนำสมาชิกใหม่แค่นี้แหละครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ